ใครมีคนเห่าจ้าไมว่าทำไมรายการเราต้องชื่อว่ามามอามาเก็ตติ Ma ้งแล้วก็กวนใช่ปะกวนกนด้วยกวนด้วยโหยคือคุณผู้ชมคิดดูว่าตัวเองก็มีชื่อแถวๆนั้นอยู่ก็เอาชื่อตัวเองไปแปะเอาไว้อันนี้มันเป็นการเห็นแก่ตัวในการที่ผู้ใหญ่ก็อย่างนี้เข้าใจอ่ะผมคุ้นคุ้คิคคคดอกุศลคิดอะไรเป็นประโยชน์บ้างการแปลว่าะอะไรกันก็กันกันงะนมาร่วมกัน มาแชร์กันแล้วมาใช้ความคิดต่อยอดกันไม่รู้แหละเทปหน้ามากมากร์ดิงเกี้ยงอ่ะก่อไก่เหมือนกันไม่รู้เละกวนก่อขุนกวน,วน,วนเออเออเอ,อ,เอ,อาเอาเอามาร์เก็ตติ้งเกี้ยงก็ได้โอ้ฟังแ้วชิดทุเลศเลยครับเพราะว่าชื่อก็ไม่พออะไรอย่างเง<ม>ี้ยอาแล้วทำไมต้องมาร์เก็ตติ้งกันกวนอะไรกันคือบางคนไม่เข้าใจว่ารายการนี้เป็นรายการที่จะมาประชดประชันไอรอนนี่เซตท์แต่ไม่ใช่ครับคือทุกวันเนี่ยมันจะมีเทรนไลฟ์สไตล์เศรษฐกิจธุรกิจต่างๆเกิดขึ้นเ<ม>ราเอาหมดเลย เราไม่มั่วแต่เราก็ทั่วถึง <laughs> อาจารย์พีเตอร์อาจจะพูดสำรับเปล่ามันก็มีเรื่องใกายพูดอยู่อ,อาจารย์พีเตอร์อาจจะพูดคมไฟเกียร์แต่มันก็เร่มีเรื่องไม่กลับบางนาอยู่เพราะนั้นทุกเรื่องเราก็จะมาคุยกันแล้วแล้วมันได้อะไรไหมนะมันก็ได้แนวคิดนะ,วะกวนกันเนี่ยเดี๋ยวก็มีอะไรขึ้นมาการเนี่ยผมบริสุทธ์นะเพราะผมไม่ค่อยพูดถึงเซ็กส์เกียรเนี่ยพยายาห้คนเนี่ยที่หมดหวังในเรื่องความสมรรถภาพรักใครได้เห็นว่า ปลายอุโมงย่อมมีแสงสว่างรออยู่แม้ว่าแสงสว่างน่าจะทําให้เกิดอาการพีกสุดแล้วแห้วไปตลอดเลยคือใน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 มาเก็ตติ้งกวนเราจะพูดถึงเซ็ก์คุณก็พูดถึงเซ็ก์กันชัดๆนะแต่ถ้าเกิดเป็นมาเก็ตติ้งกันผมบอกว่ามันเป็นเรื่องเลิฟเมคกิ้งคือการแสดงความรักที่แท้จริงเพราะผมมีความคิดแตกต่างจากกระทรวงวัฒนธรรมหรือคนออกข้อสอบออนไลน์ว่าถ้าคนเรามีลมทางเพศแล้วผิดตรงไหนอะ Hmm. ผ,มผมมีรมทางเพศแล้วผมผิดตรงไหนทําไมต้องบอกว่าไปเตะบอลไปสนามบอลการมีลงทางเพศมันผิดตรงไหนยังนึกไม่ออกเลยมันไม่ผิดหรอกหรืว่าคนเขาไม่เข้าใจว่าในกฎของแมสโลนะครับคำว่าฟิสิกส์นี้หรือว่าความปัจจัยของการพื้นฐานเนี่ยระบุไว้3ข้อคือข้อที่1คือเราต้องกินข้อ2เราต้องมีที่อยู่ข้อสเราต้องมีเซ็กซ์พูดคํานีเ้เลยนะเราต้องมีเซ็กซ์ ไม่ได้พูดผิดตรงไหนเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเซ็กซ์ชมพังว่าชาติพันธุ์เราจะสูญสลายเปล่าแล้วนั่นกลายเป็นอะไรครับประัยปัจจัยพื้นฐานเลยแต่รายการเราก็ไม่จะไม่ได้สรุปให้คุณผู้ฟังต้องมาเชื่อตามคุณต้งสามารถจะเห็นแย้งให้หมดจริงป่ะจะเห็นแยง100้งร้อ,อยเปอร์เซ็นต์เต็มก็ยได้แต่ในการเห็นแย้งนั้นถ้าเห็นแย้งแล้วมันได้คิดต่อมันได้บวกเพิ่มม,มันได้แตกลายออกไป น,น,นสั่นแหละเราถึงได้มี Facebook ที่ชื่อว่ามาคาดิ้งกันไงที่รวมภาพทั้งหมดระหว่างมาคาดิ้งกันกับมาคาดิ้งกวนแล้วยังมีไอเดียต่างๆโดยเฉพาะผมดีใจมากเลยที่ท่านผู้ชมเนี่ยตอนนี้ส่งคลิปมาเยอะเลยใช่แล้วผมจะบอกคุณผู้ชมนะว,ว่าผมอิจฉาอย่างมากกับจารย์ปีเตอร์กันไม่เคยบอกมาก่อนเพราะว่าพอทาการสํารวจกันแล้วโดยเนชั่นเนี่ยแฟนขับขออาจารย์ปีเตอร์กันเนี่ยโอ้โหรุ่นเคี้ยวมากนะคบเป็นรุ่นอึอ้มแต่ของผมเนี่ย เศร้ามากเลยพวกพิตตี้เกิลมศึกษาปีหนึ่งปีสองผมเศร้ามากที่แฟนคลับผมเป็นกลุ่มคนเหล่านี้ก็ขอแสดงความนิใจกับจี๊เอ้ยแปะจะกลับบ้านแล้ว